สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Monster Ecology ของ Orphnoch ตัวร้ายประจำซีรีส์ Kamen Rider ไฟ ใน part ที่ สอง นะครับ ของกลุ่ม Lucky Clover ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนนะครับ ยังไม่ได้ชม part แรก ซึ่งจะเป็น origin ของ Orphnoch แล้วก็ตัวส่วนของบริษัท Smart Brain นะครับ สามารถไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เพื่อให้เนื้อหาครบถ้วน แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนรับชม part แรกไปแล้ว เราก็จะมาต่อกับ part สองกันเลยกับกลุ่มของ Lucky Clover ครับ เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการ spoil เนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีเนื้อหาบางส่วนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป และเนื้อหาส่วนใดที่เพื่อนๆทราบข้อเท็จจริง สามารถ comment เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ
กลุ่ม Lucky Clover กลุ่มหัวกะทิของ Orphnoch ใน Smart Brain ซึ่งเป็นนักฆ่าชั้นยอด Lucky Clover คนแรก
J
เป็นร่างมนุษย์ของ Crocodile Orphnoch สมาชิก Lucky Clover คนแรกที่ถูกส่งมาตาม Kamen Rider Faiz ชายชาวแอฟริกันอเมริกันผู้ที่แข็งแกร่งและเงียบขรึม ผู้พูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ มักจะพบเห็นเขากับชิวาว่าสัตว์เลี้ยงของเขา ชาโค ซึ่งเขาห่วงใยมันมาก หลังจากเขาถูกจัดการโดยเซโนแคสของไคสะถึงสองครั้ง
J
ที่ฟื้นตัวขึ้นมาก็ลังเลที่จะไล่ตามคาเมนไรเดอร์ไฟต่อ จนกระทั่งมุราคามิขู่ว่าเขาจะถูกทำให้กลายเป็นผู้ทรยศ และจะถูกไล่ล่า และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาโคหากเขาไม่ทำภารกิจให้สำเร็จ แม้ว่า
J
จะถูกฆ่าโดยแกนอิมแพคของ Kamen Rider Faiz ในที่สุด แต่สัตว์เลี้ยงของเขาอย่างชาโคก็ได้อยู่ในความดูแลของเด็กสาวอย่างคุราตะเคโกะ การปรากฏตัวในวิดีโอเกม ปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider Faiz Fight Mode เป็นรูปแบบแรกของ Crocodile Orphnoch ความสูง สองร้อยสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม พลังต่อย สาม ตัน เขาสามารถใช้หนวดหรืออาวุธของเขาเพื่อกำจัดหัวใจของเหยื่อได้ เขามีพลังป้องกันที่เหนือมนุษย์ เขาสามารถต้านทานการโจมตีที่มาจากไฟ หรือแม้กระทั่ง Exceed Charge ผิวหนังของเขาแข็งแกร่งจนสามารถต้านทานกระสุนได้ ความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เขาสามารถเอาชนะไฟด้วยกำลังของเขาเพียงอย่างเดียว การสร้างร่างใหม่ เขามีความสามารถในการสร้างร่างใหม่ขึ้นมา แม้ว่าเขาจะถูกทำลายกลายเป็นผงไปแล้ว โดยคาดว่าจะมี limit อยู่ที่สองครั้งที่เขาสามารถเกิดใหม่ได้ กรงเล็บของเขาสามารถเอาชนะไฟได้ด้วยการโจมตีที่รวดเร็ว Strength Mode เป็นรูปแบบที่สองของ Crocodile Orphnoch ความแข็งแกร่งของผิวหนังเขาจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า ความสูง สองร้อยสิบหก เซน น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตัน พลังต่อย สาม ตัน โดยจะเปลี่ยนมาใช้อาวุธเป็น Fanged Horn กรงเล็บที่มีหนามแหลม คล้ายกับฟันจระเข้ Violent Mode เป็นรูปแบบที่ สาม และสุดท้ายของ Crocodile Orphnoch พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นจาก Strength Mode ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ส่วนสูง สองร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม พลังต่อย สี่จุดห้า ตัน โดยจะมีอาวุธที่เรียกว่า Crocodile Sword ดาบที่เหมือนจระเข้ที่ใช้โจมตีคู่ต่อสู้ มันสามารถปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังเป็นแสงสีฟ้ารอบๆ ในร่างนี้หางจระเข้ด้านหลังศีรษะของเขาสามารถใช้เป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ อย่างไรก็ตามเราจะไม่ได้เห็นมันในซีรีส์ Kageyama Saeko หรือ Lobster Orphnoch เป็นคนที่ใจเย็นที่สุดในกลุ่ม Lucky Clover Saeko เป็นคนซาดิส สงบ และสนุกกับการสวมบทบาทเพื่อลบการระวังตัวของผู้คน เธอมีความสุขเป็นพิเศษในการรับฟังผู้ชายที่มีปัญหาในการเป็น Orphnoch และชอบที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหาของพวกเขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มีขึ้นเพื่อช่วยให้พวกเขาละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปจนหมด ซาเอโกะชอบเห็นคนอื่นที่ต้องทนทุกข์ทรมาน และคอยปลอบโยนพวกเขาในแบบที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญ เธอถือว่าการเปลี่ยนเป็น Orphnoch นั้นเป็นความสุขและเป็นพรจากพระเจ้า ซึ่งกระตุ้นให้เธอดูถูกมนุษยชาติมากขึ้น เธอเป็นหนึ่งใน Orphnoch ไม่กี่คนที่ใกล้ชิดกับ Kitazaki แม้กระทั่งกล้าที่จะตอบโต้กับเขา เธอมีความเกลียดชังอย่างมากต่อ Orphnoch ที่ทรยศ เพราะพวกมันไม่เคยคิดที่จะฆ่ามนุษย์ หรือจะเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็น Orphnoch เพื่อเพิ่มจำนวน สมาชิกอีกคนหนึ่งของ Lucky Clover อย่างทาคุมะ มักจะไปหาเธอทุกครั้งที่มีปัญหา และจะพยายามทำตามเธอทุกอย่างเพื่อเอาใจเธอ เมื่อรู้ถึงการล่มสลายของ Orphnoch และพลังของ Orphnoch คิง ซาเอโกะก็ตั้งใจที่จะอยู่รอดให้ได้ โดยให้อาร์ค Orphnoch พัฒนาเธอให้สมบูรณ์ และลบความเป็นมนุษย์ของเธอทั้งหมด และด้วยเหตุนี้เธอจึงกลายเป็นผู้ดูแลของเขาหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ต่อไฟ การปรากฏตัวในวิดีโอเกม ปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider ไฟ Kamen Rider Rider Boost และปรากฏตัวเป็นเกมการ์ดอย่าง Mask Rider Extension Card และ Battle Spirit ด้านพลังและความสามารถ ส่วนสูง สองร้อยสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลกรัม เธอสามารถใช้หนวดหรืออาวุธของเธอเพื่อทำลายหัวใจของเหยื่อ ซึ่งถ้าหากทำสำเร็จ เธอจะสามารถเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็น Orphnoch ได้ เธอสามารถยิงลูกบอลพลังงานสีน้ำเงินใส่ศัตรูของเธอได้ การสร้างไวน์ เธอสามารถสร้างแก้วไวน์จากเปลวไฟสีน้ำเงิน เพื่อเป็นวิธีการฆ่าผู้ทรยศ แม้ว่าจะใช้เพียงครั้งเดียว ลักษณะที่แท้จริงของพลังนี้ไม่แน่ชัด เป็นไปได้ว่าเหยื่อจะเสียชีวิตจากการดื่มไวน์หรือสัมผัสของเหลวที่เธอให้ เธอสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในน้ำ ด้วยเกราะที่ยืดหยุ่นของเธอ ที่มีความสามารถในการทนแรงดันน้ำได้ถึง หกพัน เมตร อาวุธ เลเปีย เธอต่อสู้โดยใช้ดาบเป็นอาวุธเพื่อฟันศัตรู และเธอสามารถแทงดาบของเธอได้ถึง สามร้อย ครั้งต่อนาที ถุงมือของเธอ เธอใช้ถุงมือนี้เพื่อปกป้องเธอจากการโจมตี ซึ่งแข็งแกร่งพอที่จะต้านทาน Crimson Smash ของ Kamen Rider ไฟ Accel Form และถุงมือของเธอนั้นยังมีความสามารถในการทำลายแท่งเหล็กได้อีกด้วย Takuma Itsuro เป็นหนึ่งในอดีตสมาชิก Lucky Clover ซึ่งแปลงร่างเป็น Centipede Orphnoch Takuma ได้รับการแนะนำในตอนแรกว่าเป็นคนที่เงียบสงบและเยือกเย็น ซึ่งจะทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่บุคลิกที่แท้จริงของเขาค่อนข้างจะขี้ขลาด และยังคอและยังค่อนข้างซุ่มซ่ามเมื่ออยู่ในร่างมนุษย์ เขากลัว Kitazaki เป็นอย่างมาก พยายามจะไม่เข้าใกล้ให้มากที่สุด เพราะเขากลัวจะกลายเป็นกองทราย เขาขโมยอุปกรณ์เดลต้าอย่างเงียบๆในตอนที่ Kitazaki หลับ การพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างซีรีส์ทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจอย่างมากในฐานะ Lucky Clover ในที่สุดหลังจากอาร์ต Orphnoch ตื่นขึ้น และได้ฆ่า Kitazaki อย่างไร้ความปราณี มีการเปิดเผยว่าภายในใจลึกๆของทาคุมะ เขามีความปรารถนาที่จะยังคงอยู่ในฐานะมนุษย์ เขาวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว ปฏิเสธที่จะลบล้างความเป็นมนุษย์ของเขาโดยสิ้นเชิง และได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ แม้ว่าจะไม่ได้สงบสุขนัก ในฐานะคนงานก่อสร้าง การปรากฏตัวในวิดีโอเกม ปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider ไฟ ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม ความเร็ววิ่งสูงสุด หนึ่งร้อย เมตรต่อ หนึ่งจุดแปด วินาที เหมือนกับ Orphnoch คนอื่นๆ เขามีความสามารถในการทำลายหัวใจของศัตรู เขามีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เขามีพลังที่สามารถหักเสาเหล็กได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และสามารถขว้างศัตรูที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อย กิโลได้อีกด้วย ทาคุมะยังสามารถยิงรังสีพลังงานเป็นสีน้ำเงินได้อีกด้วย เขามีความสามารถในการมองเห็นได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไม่ว่าจะอยู่ใต้ดินหรือบนดิน อาวุธ แส้ที่เหมือนตะขาบเต็มไปด้วยหนามของเขา สามารถโจมตีระยะไกลได้โดยมันจะขยายได้ถึง ยี่สิบ เมตร Kitazaki หรือ Dragon Orphnoch Kitazaki เป็นคนหยิ่งยโสรุนแรง และเอาแต่ใจตนเอง เขามักจะเรียกตนเองว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด เนื่องจากความสามารถของเขาและพรสวรรค์เหล่านี้ ทำให้ Kitazaki ปลีกตัวออกจากสังคม และมีมุมมองแบบเด็กๆ ว่าความทุกข์ของผู้คนนั้นเป็นเรื่องที่สนุก ตัวของ Kitazaki ยังเป็นผู้สังหารสมาชิกของโรงเรียนริวเซอีกด้วย บางครั้งเขาก็ใช้ความสามารถของเขาเพื่อรังแกทาคุมะอีกด้วย ในตอนที่ สี่สิบเก้า ของซีรีส์ เขาตั้งใจจะฆ่าเทรุโอะ ซึ่งถูกเปิดเผยว่าเป็นอาร์คอัลเฟนอก เพื่อพิสูจน์ความเหนือกว่าของเขา โดยสหายของเขาในกลุ่ม Lucky Clover อย่าง Saeko และทาคุมะ ถูกบังคับให้ต่อสู้กับเขาเพื่อปกป้องเด็กชายคนนี้ ในท้ายที่สุดเมื่ออัลเฟนอกคิงตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ Kitazaki ที่อ่อนแอและหวาดกลัวที่จะถูกฆ่าโดยอัลเฟนอกคิง เขาถูกฉีกหน้าออกเป็นชิ้นๆ และถูกกินร่างกายที่เหลือของเขา การปรากฏตัวในวิดีโอเกม ปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider Fight ความสามารถในร่างมนุษย์ของเขา เขามีความสามารถเช่นเดียวกับอัลเฟนอกคนอื่นๆ ที่จะสามารถทำลายหัวใจของคู่ต่อสู้ได้ เดสทัส เขามีความสามารถพิเศษในการสลายเกือบทุกอย่างที่เขาสัมผัส เขาสามารถพ่นแก๊สสีแดงซึ่งสามารถละลายวัตถุที่โดนได้ ในร่าง Dragon Orphnoch ความสูง สองร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม ฟอร์มนี้จะถูกเรียกว่า Demon Human Mode เป็นรูปแบบเริ่มต้นที่มีเกราะหนาของ Kitazaki โดยจะเน้นไปที่ความแข็งแกร่ง ตัวของ Kitazaki นั้นสามารถแปลงร่างสลับโหมดระหว่าง Demon Human กับโหมด Dragon Human ได้อย่างรวดเร็ว ในระหว่างการต่อสู้ไปมา และความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งของเขา อาวุธกรงเล็บขนาดใหญ่คู่หนึ่งซึ่งคล้ายกับหัวมังกร Dragon Human Mode ความสูง สองร้อยสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลกรัม ความเร็ววิ่งสูงสุด หนึ่งร้อย เมตรต่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า วินาที ในรูปแบบนี้เขาจะมีพื้นฐานการต่อสู้ในความเร็วสูง เช่นเดียวกับ Demon Human Mode เขาสามารถสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโหมดได้ในการต่อสู้ ในโหมดนี้เขาจะมีความว่องไวเหนือมนุษย์ ความว่องไวและความเร็วสูงของเขาเป็นข้อได้เปรียบในการต่อสู้ ซึ่งสามารถต่อสู้ทัดเทียมกับ Kamen Rider Fight Accel Form ได้เลย ในแง่ของความเร็วนะนะ Sawada Aki เป็นสมาชิกของโรงเรียนริวเซ หรือรู้จักกันในชื่อ Spider Orphnoch ก่อนที่เขาจะกลายเป็น Orphnoch Sawada เป็นคนใจดีมาก เมื่อมาริจำเขาได้ แต่เขากลับหันหลังให้กับเพื่อนเก่าและมนุษยชาติ โดยการเข้าร่วมกับกลุ่ม Lucky Clover เมื่อ Sawada กลายเป็น Orphnoch ระหว่างการทดลองของสมาร์ทเบน เขาสามารถคลานไปบนกำแพง สามารถยืดแขนขาได้ในระยะทางสั้นๆ เขาได้ทำการฆ่าไซยะเพื่อรับเดลต้าเกียร์เพื่อเป็นสมาชิกคนที่สี่ของ Lucky Clover เขามีนิสัยชอบประดิษฐ์โอริกามิรูปสัตว์ และจะจุดไฟเผาพวกมันก่อนที่จะไปไล่ฆ่าผู้คน ในขณะที่กำลังเปิดเพลงแรปอยู่ เปลวไฟจะดับลงในเวลาเดียวกับที่ซาวดะฆ่าคนสุดท้ายสำเร็จ ในที่สุดเขาก็ถูกมุราคามิตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ จากการมอบเข็มขัดเดลต้าให้กับนักเรียนโรงเรียนริวเซที่รอดชีวิต อย่างไรก็ตามซาวดะรอดชีวิตมาได้และเริ่มฟื้นคืนความเป็นมนุษย์ของเขาขึ้นมาอีกเล็กน้อย ในที่สุดซาวดะก็คลานออกจากสนามรบและได้เห็นมาริและทาคุมิเป็นครั้งสุดท้าย ในขณะที่เขาบอกความรู้สึกที่แท้จริงให้กับพวกเขาฟัง ด้วยเหตุนี้จึงโน้มน้าวให้ทาคุมิกลับมาต่อสู้ในฐานะคาเมนไรเดอร์ไฟเพื่อช่วยมนุษยชาติต่อไป ด้านพลังและความสามารถ ส่วนสูง สองร้อยเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม ความสามารถเขามีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และมีความต้านทานที่เหนือมนุษย์เช่นเดียวกัน เขามีดวงตาเพียงข้างเดียวเพื่อที่จะได้เพิ่มความแม่นยำให้กับตนเอง ตาข้างเดียวที่อยู่ตรงกลางจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ไวต่อการเคลื่อนไหวเป็นอย่างมาก สามารถขยายไหล่และข้อต่อให้มีรูปทรงโค้งและสามารถยืดแขนขาเป็นอาวุธได้ เขายังสามารถคลานไปบนกำแพงได้เหมือนกับแมงมุม ความว่องไวเหนือมนุษย์เขาสามารถหลบหลีกการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดาย เขาสามารถยืดผมที่เหมือนกับแมงมุมของเขาเพื่อเจาะทะลุคู่ต่อสู้ได้ เขายังสามารถพ่นใยออกจากปากได้เหมือนกับแมงมุม ด้านอาวุธฮาปนชูริเคน ล้อที่มีหนามแหลมแปดอันใช้เป็นอาวุธระยะประชิดและระยะไกล ปลายใบมีดสามารถฉีดพิษที่ทำให้คู่ต่อสู้เป็นอัมพาตได้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับส่วนที่สองของ Orphnoch กับเรื่องราวของ Lucky Clover และก็เหลือส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับกลุ่ม Renegade และ King Orphnoch และ Orphnoch ตัวอื่นๆที่ปรากฏในเรื่องครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。